วันนี้เราก็จะมาแยกหน่อเราอ้ายกันนะคะ เราอ้ายนี่ก็จะเป็นตระกูลแมมนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ มีดดิฉันคือสู้ชีวิตมากค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีมีดนะคะ มีดเอาคมๆหน่อย แล้วก็ปูนแดงนะคะ ปูนกินหมากเนี่ยค่ะ ถุงละสิบยี่สิบบาทประมาณนี้นะคะ ปูนแดงเอามาทำอะไร เอามาทาปากแผลนะคะ บริเวณปากแผลเพื่อไม่ให้น้องเนี่ยนะคะ ติดเชื้อ หรือว่ามีเชื้อรามารบกวนนะคะ ไว้ปิดปากแผล นี่นะจ๊ะ ก็ทำกันไปเพลินๆจ้า จัดไปจ้า ปาดสบายๆ กอไม่ได้เล็กนะเพื่อนๆ กอเบลเลอร์มาก นี่นะคะ เดี๋ยวทำเพลินมากเลยค่ะ ตัดไปก็แบบชำเลืองไปเล็งดีๆ ดูดีๆนะ ดูมุมมันดีๆ แต่เดียไม่แน่ใจนะ ไอ้ที่มันเป็นรูตรงกลางนะคะเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่าถ้าเราไปปลูกใหม่เนี่ย มันจะเอ่อเกิดอาการที่เรียกว่าแบบติดเชื้อราหรือว่าเน่าไหม เพราะว่าก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่นะคะ เห็นรูๆไหม เห็นรูๆไหม ไม่รู้ว่าเขาสาหัสสากรรจ์ขนาดไหนนะคะ แต่น้องคือกอใหญ่มาก และใดๆคือแบบไม่รู้ไง แบบเหมือนเหมือนรากน้องแบบชะงักการเจริญเติบโตอะค่ะ เดี๋ยวก็เลยลองมาดู โอ้โห ปรากฏว่าน้องคือแบบมีอาการเอ่อชื้นสูงอะ แบบเขาเรียกว่าไง มันมีความชื้นสูงมากเลยอะ ที่ที่บริเวณกอของเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะ ดูดูตรงบริเวณแบบว่าใกล้ๆรากเขาอะค่ะ ตรงกอเขาเนี่ย มันแบบอีกนิดเดียวคือเหมือนมันจะเน่าเลยอะ เดี๋ยวก็เลยรีบช่วยชีวิตน้องด้วยการปาดค่ะ ปาดนะคะ ปาดแบบนี้นะคะ ก็คือทำจำนวนได้เยอะมากนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเอาไปชำเนี่ยน้องจะโตไหม หรือน้องจะแบบแอบตุยหรือว่าแอบแบบเน่าไปเสียก่อน หรือว่าแห้งไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ไม่เคยที่จะเจอแบบเคสนี้เท่าไหร่ เพราะว่าส่วนมากเดย์จะชอบเลี้ยงแมมแบบเป็นกอแบบใหญ่ๆโตๆนะคะ แต่ใดๆก็คือต้องควบคุมความชื้นให้ดีค่ะ นี่ค่ะ หลังๆคือเอามีดมาปาดเป็นแยมแล้วนะคะปูน <laughs> ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว